ฮัลโหล แฟนหงส์แดงทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกประเด็นลิเวอร์พูล ทั้งข่าวในสนามและนอกสนาม รอบเที่ยงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้ามพลาดครับ เพราะข่าว ยู ยี่สิบเอ็ด มาแรงสุดๆ แบบว่ายิง แปด เม็ดแบบไม่เกรงใจเซลติกกันเลยทีเดียว ประเด็นร้อนสองขั้ว คนหนึ่งเรากำลังจะซื้อ อีกคนอาจกำลังจะเสีย และเราจะพาคุณดำน้ำไปในเกมตลาดนักเตะที่ซับซ้อนกว่าที่คิด ระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์ โดยเฉพาะกรณีของมาร์คเกฮี และเรามีตอนพิเศษที่ต้องบอกเลยว่า แฟนหงส์สายเทคนิค สายแท็กติก ต้องหูผึ่ง เพราะเราจะพูดถึงกองหน้าคนใหม่ของทีม ฮูโก้ เอกิติเก้ และเขากำลังถูกเปรียบกับเธียร์รี่ อองรีเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ข่าวแรก ยู ยี่สิบเอ็ด ถล่มเซลติก แปดต่อศูนย์ เด็กหงส์โชว์แกร่ง อย่างที่ทราบกันดี วันเสาร์ที่ผ่านมา ทีมเยาวชนของลิเวอร์พูล ภายใต้การคุมทีมของร็อบเพจ อดีตกุนซือทีมชาติเวลส์ เปิดสนามที่คีกรี อัดเซลติกไปแบบยับยับ แปดต่อศูนย์ คายกอร์ดอนคือพระเอกของเกมครับ ยิง หนึ่ง แอสซิสต์สอง เรียกจุดโทษและยิงเองอีกต่างหาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนพักครึ่งนะครับ ยังมีโอเว่นเบกยิง สอง เม็ด คีโรฟิกูรุวากับโอ๊กเลแคนนอนเยียช่วยกันยิงในครึ่งหลัง นอกจากนี้ยังมีชื่ออย่างรีสวิลเลียมส์ ลูอิสคูมาส ลงเป็นตัวจริง และที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือคาเวนแรมเซ่แบ็คขวาที่เงียบหายไปนาน กลับมาลงสนาม เกมนี้เป็นเวทีสำคัญของพวกดาวรุ่งที่เคยออกไปยืมตัว แต่ยังไม่ได้แจ้งเกิดจริงจัง และหลายคนก็กำลังส่งสัญญาณว่าผมยังอยู่ โดยเฉพาะคายกอร์ดอนที่เคยประเดิมทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบหก แต่เจ็บยาวไป สิบแปด เดือน จนเกือบหายไปจากสายระบบ แต่วันนี้เขากลับมาอย่างทรงพลัง กอร์ดอนส่งสัญญาณพร้อมย้าย แม้จะเป็นฟอร์มที่ดี แต่หลายฝ่ายก็มองว่าผลงานของกอร์ดอนในเกมนี้อาจเป็นการเปิดตัวให้ทีมอื่นเห็น เพราะฤดูกาลที่แล้วเขายืมตัวไปทั้งที่นอริชและพอร์ตสมัธแต่แทบไม่ได้ลงเลย การกลับมาโชว์ฟอร์มแบบนี้อาจเป็นการบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่มีที่ทีมอื่นก็ยินดีครับ เขาเหลือเวลาไม่นานในวัยเยาวชน ถ้าไม่ได้โอกาสขึ้นชุดใหญ่เร็วๆนี้ การย้ายทีมอาจเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล คาวิน แรมเซ่ คัมแบ็กของแบ็กขวาที่ถูกลืม ใช่ครับ ชื่อนี้หลายคนอาจลืมไปแล้ว แต่คาวิน แรมเซ่ แบ็กขวาวัย ยี่สิบ ปี ที่ลิเวอร์พูลดึงมาจากอาเบอร์ดีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ได้กลับมาลงสนามแล้ว หลังไม่ได้ลงแข่งจริงเลยตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว เจ้าตัวผ่านช่วงยืมตัวที่น่าผิดหวังกับเปรสตันและโบตัน แต่กลับมาลงในเกมกับเซลติก แถมดูฟิตและตั้งใจมาก ตำแหน่งแบ็คขวาของหงส์แดงยังไม่มีใครยึดตำแหน่งรองจากเทรนต์ได้อย่างชัดเจน ถ้าแรมเซ่เรียกฟอร์มกลับมาได้เร็ว อาจเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับในซีซั่นนี้ มาร์คเกฮี ลุ้นฟรีหรือยอมจ่าย ชื่อของมาร์คเกฮี ปราการหลังทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลสกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในแอนฟิลด์แหล่งข่าวจากลิเวอร์พูลเอโคยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังชื่นชมเขาอยู่ แต่ค่าตัวที่พาเลสตั้งไว้ก่อนหน้านี้สูงถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ทำให้หงส์แดงยังไม่ขยับอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม ปีหน้าสัญญาของเกฮีจะหมดลง และถ้าไม่มีการต่อสัญญา เขาอาจกลายเป็นของดีราคาถูกในตลาด ลิเวอร์พูลกำลังเล่นเกมรอ ซึ่งเสี่ยงทั้งได้และเสีย ถ้าเก็บเงินไว้ตอนนี้อาจได้ฟรีปีหน้า แต่ถ้ารอพลาดไป ทีมคู่แข่งอย่างแมนยูหรือสเปอร์ที่เล็งเกฮีเหมือนกัน อาจฉกตัดหน้าได้ก่อน มาร์คเกฮีศึกชิงแนวรับระหว่างหงส์กับไก่ ล่าสุด The Telegraph รายงานว่า สเปอร์ยังไม่ได้ถอยจากดีลเกฮี แม้จะเคยโดนพาเลสปฏิเสธข้อเสนอในเดือนมกราคม แต่ก็ยังไม่มีการยื่นรอบใหม่ ทำให้ลิเวอร์พูลยังเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่ง หากเกฮีย้ายออกจากพาเลส ความน่าสนใจคือเกฮีกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา ถ้าใครรอเก่งอาจได้ฟรี หรือราคาถูกแบบหั่นครึ่งในหน้าหนาว ลิเวอร์พูลเล่นเกมรออย่างชาญฉลาด เพราะรู้ว่าเกฮีเหลือสัญญาปีเดียว และถ้ารอจนพาเลสเริ่มกดดันเองเมื่อใกล้หมดเวลาอาจได้ดีลที่คุ้มแบบสุดๆ ส่วนสเปอร์ยังลังเลว่าจะยื่นหรือไม่ เพราะตอนนี้แนวรับเขาก็แน่นอยู่แล้ว และถ้าโรเมโรไม่ย้าย พื้นที่ในทีมอาจไม่มีให้เกฮีด้วยซ้ำ ถ้าเกฮีหลุดจากเรดาร์ของสเปอร์ไปหลังทัวร์ลิเวอร์พูลอาจยิ่งสบายทาง ส่วนตำแหน่งของซนแม้จะไม่เกี่ยวกับหงส์แดงโดยตรง แต่หากสเปอร์ต้องการเงิน ก็อาจตัดสินใจขายตัวหลักหลังจบทัวร์แล้วหันมาเอาเกฮีจริงจังก็ได้ ตอนนี้ริชาร์ดฮิวส์และทีมแมวมองของหงส์ต้องจับตาให้ดี เพราะทุกดีลมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ จากอองรีสู่เอกิติเก้แค่ชื่อหรือสไตล์มันคล้ายจริง เริ่มต้นด้วยพื้นฐาน ทั้งอองรีและเอกิติเก้เริ่มต้นอาชีพในตำแหน่งปีกซ้าย ทั้งคู่ย้ายไปสโมสรใหญ่ในยุโรป อองรีกับยูเว่ เอกิติเก้กับแปแอสเซ แล้วค่อยๆ ถูกปรับมาเล่นศูนย์หน้า ต่างกันตรงไหน อองรีมีความเร็วมหาเทพแบบจี้หลังแนวรับแล้วหายไปกับลม เอกิติเก้ไม่มีสปีดแบบนั้น แต่เขาสูงใหญ่ แข็งแกร่ง และรับบอลใต้เท้าได้ดี วัดกันแบบสมัยใหม่กับยุคทอง อองรีคือตัวจบสปีดจัด ส่วนเอกิติเก้คือศูนย์หน้าครบเครื่องในยุคเพรสซิ่ง จุดเหมือนที่น่าตกใจ แม้สไตล์จะต่างกัน แต่ที่เหมือนกันชัดๆ คือพื้นที่อันตราย แผนที่ expected threat ของ เอ็กซ์ เอฟ บี Analytics ชี้ชัดว่า เอกิติเก้ทำเกมและจบสกอร์ได้ดีที่สุดจากช่องซ้ายด้านใน ระหว่างเซนเตอร์กับฟูลแบ็กเหมือนอองรีชัดๆ ครับ อองรีตัดจากซ้ายเข้ากลาง จบสกอร์ เอกิติเก้ก็เคลื่อนเข้าพื้นที่เดียวกันนี้ แต่ใช้ร่างกาย การพักบอล จังหวะยิงจากการครอสแทน กองหน้ายุคใหม่ไม่ได้มีแต่สปีด แต่ต้องครบเครื่อง ฟุตบอลยุคนี้ไม่มีใครเล่นหน้าคู่แล้ว กองหน้าต้องทำหลายอย่าง จบสกอร์ ลงมาเชื่อมบอล พักบอลให้เพื่อน และกดดันแนวรับแบบเพรสซิ่ง เอกิติเก้ไม่ใช่ตัวหลุดเดี่ยว แต่เขาเล่นบอลในเท้าได้ดี จับบอลแน่น มีเทคนิคในพื้นที่แคบ และอ่านเกมวิ่งของเพื่อนร่วมทีมได้อย่างชาญฉลาด แล้วแฟนหงส์ควรคาดหวังอะไรจากเอกิติเก้ ถ้าคุณกำลังมองหาอองรีเวอร์ชั่นสปีดจัดอาจผิดหวัง แต่ถ้าคุณอยากได้กองหน้าที่คุมจังหวะเกม ทำชิ่งได้ ขยับออกซ้ายแล้วสร้างพื้นที่ให้เพื่อน โหม่งได้ยิงไกลได้ พักบอลได้ นี่คือคนที่ใช่ครับ และที่สำคัญเล่นเข้าระบบอาร์เน่สล็อตมากกว่าดาร์วินนูนเยสด้วยซ้ำ สรุป อี พี นี้นะครับ ลิเวอร์พูลกำลังพยายามล็อกโกนาเต้ด้วยสัญญาใหม่ ก่อนที่จะเสียฟรี หรือโดนทีมใหญ่มาล่าลายเซ็น ส่วนเกฮีเป็นเป้าหมายในฝันที่อาจได้ตัวในราคาถูก หากรอจนสัญญาใกล้หมดเวลา เกฮียังเต็งหนึ่ง แต่ต้องจับตาสเปอร์อีกครั้งหลังจบทัวร์ เอกิติเก้คือกองหน้ายุคใหม่ สไตล์ครบเครื่อง เหมือนอองรีในบทบาทการเคลื่อนที่มากกว่าสปีดหรือสไตล์จบสกอร์ ลิเวอร์พูลกำลังได้เพชรเม็ดงาม แค่ต้องเจียระไนให้เข้าใจระบบเท่านั้น และนั่นคือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตตอนพิเศษวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อนแฟนหงส์ได้รู้ว่าเอกิติเก้ไม่ใช่เดียวธรรมดา แต่เขาอาจกลายเป็นหน้าเป้าคนใหม่แห่งยุคของแอนฟิลด์เลยก็ได้ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับ You never walk alone.